นักเรียนแกนนำ ป้องกันและแก้ปัญหา ยาเสพติดในสถานศึกษา
สวัสดี สวัสดี วันนี้เรามาพบกัน
เรียนครับคำว่าสวัสดีครับ ขอบคุณครับ ขอโทษครับสามคำนี้เป็นคำที่นักเรียนต้องใช้ลูก
สวัสดีเราสวัสดี สวัสดี วันนี้เรามาพบกันนะเธอและฉันพบกันแล้วสวัสดี
คน
อย่ามัวนิ่งนั่งเฉยตบมือกันเถิดเลยเพื่อนเอ๋ยเราเรียนไทยปรบมือให้ดังเก็บมือบ้างก็ได้ จากการเล่น Facebook ถามรู้จักไอ้เพื่อนคนที่มันไปด้วยกันได้ยังไง เล่น Facebook รู้จักกันทาง Facebook ชวนกันไปเอายาเสพติด เด็กเรียนที่คิดว่าตัวเองเก่งตัวเองรู้เรื่องวิทยาศาสตร์ตอบได้ แต่น้องไม่เคยมาเข้าค่าย แล้วใครร้องไห้ใครเสียใจ แม่พ่อเราต้องภูมิใจในความเป็นตัวของเราเอง นี่แหละคำว่าคุณค่า ดูซิว่าตอนนี้ ลมหายใจเข้า หรือลมหายใจออก น้องรู้ไหม ลมหายใจนี้คือคุณค่าของเรา ดึงกลับมาลมหายใจขณะที่น้องกำลังดึงความคิดตัวเองกลับมาลมหายใจเขาเรียกว่าสติ นี่เห็นไหมลูกน้องมีสติง่ายๆเลย แต่บางคนทำไม่เป็นลูก
วินัยคือ ความสามารถควบคุมตนเองให้อยู่ในกฎกติกา อย่างมีความสุข นวดนวดนวด นวดให้เพื่อนสบาย นวดให้เพื่อนผ่อนคลายแล้วเราก็นวดนวดนวดเพื่อนสบาย ให้เพื่อนผ่อนคลายแล้วเราก็